มันไม่เอาเปื้อนไม่ได้ มันสิบวิซี
เฮ้ย
สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับช่องจอมทัพนะคุณนะครับ เราอยู่กับช่องจิ๊บจิ๊บ Channel นะครับ เราพูดเป็นไม้นะ เฮ้ย โอ้โห bug โอ้โห เป็น bug นะตกน้ำเลย
อันนี้ใคร อันนี้ใคร
ใครสักคน
แอด
ที่ไม่ใช่ฉัน
โอ้ ทุกคน ตอนนี้เราเป็น bug นะ เราตกมาจากตรงนี้ไปแล้วดู ดูสิครับ ตอนนี้เราเห็นสองคนนี้
ไล่ยิงกันไปใช่ไหมอันจริงยิงกัน
เราเราจะไปยังไง ไม่เจอแล้วแดงๆ
อย่าแบนนะคะ เนี่ยยิงไม่ได้นะ
อ้าว
โอ้โ
ไม่จะตาย
อ้าว
ห
ไม่ยิงขนาดนั้น
ทำไมพ่อล้มอ่ะ
ซื้อปืนได้
ยิง
อ้าวคนนี้ไม่ใช่พวกเรานี่หว่า
นี่ไง
อ้าวศพแรกผ่านไป
โอ้มันเป็นบั๊กอะ
เดินเลย
อ้าวแล้วมันไม่เกิดใหม่เหรอ
ไม่เกิดสีสีมันจะเกิดใหม่
บั๊ก
เนี่ย
ตอนแรกเกิดเป็นไทยสอง
มันตามชมอย่างเดียวเลย
ช่วยด้วย ตอนนี้เป็นบั๊ก ช่วยหน่อยบ้านไข่อะได้ที่ไหน บินขึ้นไป
แล้วทำไมไปอยู่ข้างล่างไม่ยอมขึ้น
ก็อยู่ดีๆ เน็ตมันก็เอ้ยอ่ะเดี๋ยวยอมตายเดี๋ยวยอมตายรอตายต่อไป
แล้วยังจะมีโอกาสมาเต้นอีก
<laughs> โอเค
ไม่ต้องมายุ่ง
ซื้อปืนได้ ตรงนี้ซื้อมันจะมีขึ้นซื้อเนี่ย
รู้แล้ว
แค่บอก
แค่ถาม
ปืนอะไรจะแรง
ไม่เอาไม่ซื้อ
เงินมีอยู่พันหกจะซื้ออะไรได้
ให้มีสี่ร้อย
ซื้อนี่กันแล้วกัน วิกเตอร์
เวกเตอร์
ซื้อ
วิกบ้านไข่ วิกเอาไว้ทาคอไม่ใช่เหรอวิกอะ
เนี่ย
<laughs> ฝากกดไลค์ให้ถึงหนึ่งพันไลค์หรือห้าร้อยไลค์ก็ได้
อันนี้ไปแล้วเหรอ ไปแล้วเหรอ
ใช่
มีโอกาสชนะเนี่ย ดูท่าแบกปืนก็รู้แล้วว่าชนะ
ไอ้เปลี่ยนปืนกัน
ไม่ไหวอ่ะ ปืนสั้นสู้เขาไม่ได้
อืมกับยอมตายไง
เฮ้ย โดนยิงอีกแล้ว
อืม ไม่ได้ใช้ sniper ก็แพ้ไปกัน แต่ได้จะฆ่ามัน ไม่ฆ่ามัน
ฮะ ไหนไหน
ลบละ
ทำไมมันอยู่ยากอย่างนี้กับเรา มันมีกี่คนเนี่ย
มันดักนะ มีสี่คน
ทำไมมันเยอะกว่าเราอ่ะ
สี่ต่อสี่ ตายหนึ่งละ น้องฆ่าเองตายหนึ่ง ล้มอีกหนึ่งล้มอีกหนึ่งล้มอีกหนึ่ง
ผมฆ่าชนะ ตอนนี้ไอ้ฆ่าไปสองแล้วครับ
น้องก็ฆ่าสอง
พ่อข้าไปซิม
ผมก็ยังไม่คือ
<laughs> หูหมดเลยว่าโกหก
เฮ้ยเฮ้ยเจอคน โอ้โหล้ม
ทุกคนพ่อตายอีกแล้วลูก
อ้าวคนเดียว
ตายแน่ ตายแน่ เฮ้ย มันมีคนอยู่ฝั่งนู้น
หมอบสิลูก ชนะเฉยโหถ้าไม่ได้พ่อนี่ทุก
อ้าวชนะ เพื่อน
ถ้าไม่ได้พ่อนี่ทุกคนจะแพ้เพราะอะไรเพราะไม่มีแรงฮึดไงเพราะพ่อตายปุ๊บพวกพวกเราจะฮึดไง
โอ้โห
เหรอ
บ้า
แม่น
sniper ละ
ซื้อ
โอ้ใครมาทิ้งกระสุนฟรีให้ด้วย
มาพร้อม
พร้อม พร้อมตั้งนานละ
สับปืนรอ
สับเพื่อสับ
เอาฝึก
สับยากเนี่ยจอมันกว้างเนี่ย ระวังหมีแพนด้าชุดเกราะก็ไม่มี
มีแพนด้าที่ไหน
หมีแพนด้าหมีแพนด้า หมาแพนดี้หมี
มัน
ทารุณกรรมสัตว์อะเนาะ
แพนด้า ก็
ล้มหนึ่ง
ตรงไหนเนี่ย
เฮ้ย ฝั่งนู้น
ใจเย็นๆ sniper sniper
ไม่เห็นมีใครเลยขึ้นข้างบนดีกว่า
มันกำลังจะเข้าไปในบ้านนะจ๊ะ
เออ เข้ามาเลย ตามน้องมา น้องจะดักมัน ห้องนี้แหละ ฆ่าคนได้เยอะ ระวังนะ
อ๋อตรงนี้ก็มีคนเหรอ นี่แน่โดนหัวไปเลย
มันมาแล้วเหรอ
จึ๊บจึ๊บยิงก้นเลย
เฮ้ยแล้วใครมาทำ
เพื่อน
ตอนนี้คือไอ้ยิงก้นไป
มันขึ้นมานี่เหรอ
น้องกำลังรักษากันรออ้าตายไปหนึ่ง
ขึ้นมาบนบ้านเหรอ มันขึ้นมาบนบ้านเหรอ
ใช่ไอออกมายิงข้างนอก
ไม่เจอคนอะเหลือ เหลือสองนะตอนเนี้ย
ใช่
ลูล่าอยู่ไหน
ไอยิงมันไปหนึ่งอ่ะ
มันรอดักที่ด้านล่างบ้าน น้องกระโดดลงไปเอง
เดี๋ยวคือให้
เฮ้ย กระโดดขึ้นหัว thank you ตอนนี้มันน่าจะกลัว
มันอยู่ที่ไหน I can't see
นี่หรือเปล่า นี่หรือเปล่าซ่อน เฮ้ย
เอ้าทำไมปืนมันแรงจังพ่อยิงมันก่อนนะเนี่ย เอามาเฮลป่ะเลย
ครับก็คุณอยู่ตรงไหน
มันอยู่ในนั้นน่ะอยู่สุสานน่ะ
มันล้มละ น้องทำ น้องฆ่าเอง
นิวกันนะ
ฆ่าเองนะ
โอเค
ทำไมปืนพ่อไม่แรงเลยอ่ะพ่อยิงมันไปตั้งหมดแม็ก มันยิงพ่อตุ้มเดียวพ่อตายเฉย
โอ้ย
เปลี่ยนละ เปลี่ยนดีกว่า
แต่ละปืนที่ไอ้ใช้คือแบบยิงไก่เดี๋ยวไอ้ใช้แผนเดิม
ตอนนี้จะบุก
ไอ้เครื่องหมายซื้อมาขึ้นมาทำไมเนี่ย
ใช้มือวิ่งสิ
ใช้มือวิ่งก็ได้
ก็
อย่างเงี้ยเหรอ
มือบอก
ก็ ก็มือใช้
เอาเอาเอาโดนยิงโดนยิง
มันจะเร็วขึ้น เออ
ก๊อตก๊อตอ่ะล้มไปหนึ่ง
โคโน่
ยิงตรงไหน
ก็
ตายหนึ่งครับ
ก็จิลบละ ใช่ไหม ไม่น่าใช่ก็จิ ไม่น่าไม่ใช่ละ
ตายสองครับ เอาไอ้ sniper อยู่บนนี้เหรอ อันนี้เนี่ยนี่เนี่ยอะล้มอีกสามโอ้โห sniper ของเราบอกโหดเลยอะ
หืม
ฝีมือใช้ไม่ได้
อย่าตายนะ จิบจิบ
รับไม่ได้เลย
เฮ้ยนั่งโชว์ตัวอะไรตรงนี้ฮะ นั่งอะไร
อ้าวอ้าว
นั่งโชว์ตัวอะไรตรงนี้
ทำอะไรอยู่ตรงนี้น่ะ
คุณ คุณโอ้โห
ไหน
อ่าฮะโดนหัว เฮ้ย มัน ไม่ เฮ้ย
เรียบร้อยมันล้มแล้วครับ
เฮ้ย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 
อาจจะล้ม
เฮ้ย โอ้โห ดีนะที่ยิงก่อน
โอ้
เลือดไอ้กับน้อง
พ่อยิงเกาะให้ไง ก็เลยชนะ
ไอ้ยิงหัวมันเฮ้ยเราตัดสิน
อย่าแพ้นะ
โอ้ยไอ้มาตายฮะยังไม่ได้ล้มสักรอบเลย
พ่อผมเคยล้ม
ไอ้เกิด
ก็ไปหมดเคยตาย
จ่ายบ่อยแต่ไม่เคยล้ม
ฮะ
แม่น
มันก็เหมือนกันหรือเปล่า
ตอนนี้แหละด่านนี้แหละเหมาะสำหรับการจุก เดี๋ยวจะลองโชว์ ถ้าคนอื่นตายทั้งหมดจะจะโชว์ แต่ถ้าใครยังไม่ตายจะยังไม่โชว์
เพื่ออะไร
ตอนนั้นฟุก หัวทุกนัด
เพื่ออะไร
ชนะเลย
อาจจะขึ้นไปอยู่บนไอ้นี่แล้วก็รอยิงแล้วกันเพราะไอ้เป็น sniper
ปืนนี่แหละ Desert Eagle ชนะแน่ ปืนพกอะ หัวแตกทีเดียวได้
เพื่อนเขาอย่ามามี
มันกำลังไปหาน้องครับคนหนึ่ง
ไอวอเยอะ
เฮ้ย เจอ เจอคน
คนนั้นแหละที่ไอ้ยิงไอ้ยิงไปครึ่งหลอดแล้วครับ
เฮ้ย
ล้มไปแล้วครับ
ราชาโป
ไม่ต้องห่วงไอ้ยิงมันล้มไปแล้ว
อ๋อ ไม่ มันมีคน
ไวไวโป ไวไวโปล้มเหรอ
อืม
ไม่ใช่ ราชาโป
ดูก่อนใจเย็น
ชุดละ อ่ะ เปื้อนล้มละละเพราะราชาโป
เฮ้ยเฮ้ยตรงนี้นี่ไหนล้มล้มสอง
อุ้ย ราชาโป
อ้าวทำไมมันแรงจังอ่ะ
โอเคโอเคมันตายสองแล้ว
เอาก็จะตายเหมือนกัน
ใจเย็น
โอ้ย
ไม่ใช่เหรอก็ตายแล้ว
จุกยิงละ ต้องจุกละ
น้องไอ้ไอ้อยู่นี่อยู่ใจเย็นไอ้ช่วยน้องได้อยู่
จุกยิงละ เฮ้ยเฮ้ย มันเป็นทางงี้ มันไม่มีกอง
มันเอาปืนอะไรยิงเราอ่ะ
ลูกซอง
ไก่ขนาดนั้นทำไมลูกซองแรงอ่ะ
เย็น
ลูกซอง ซ่อนก่อน
ออกแล้วนะ
โอ้ ไอ้ล้มเพราะว่า
อย่าเพิ่งดูก่อน
ก็ตายกันหมดแล้วจะรออะไร
ก็จะได้โชว์เผื่อโชว์ให้ดูไง
จะโชว์
มาโชว์แล้วครับไอ้จะเรียน
เคเรียนเลยเรียนเลย
จะโชว์ยังไงวะ
ดู
สามต่อหนึ่งนี่นะ
อืม
จะโชว์ยังไง
สองต่อหนึ่งเรียกมันมาก่อน
มาแล้วเจอแล้ว
เงียบเลยนะจะเรียน
เฮ้ยน้อง มันวิ่งไปนู้นน่ะมันเห็นแล้ว
เห็น ต้องจูก จูกยิงไง
เอาให้ชนะเลยนะ คลิปนี้ห้าร้อยไลค์ไปเลย
เออห้าร้อยไลค์ถ้าชนะขอห้าร้อยไลค์
อืม
มันเอาเรื่องแล้วตอนนี้ไม่มียาด้วย
อ่ะ กดไลค์ให้กันหนึ่งไลค์
ไม่รอดไม่รอดละอือหือวง
จอมเงียบหน่อย
อ่าไม่รอดครับเพราะว่ามันวางไอ้วอล
ย่อยยับ ห้าร้อยเนี่ย
ยังยังไม่แพ้ยังไม่แพ้ ยังไม่แพ้ นี่คือด่านสุดท้ายนะครับ เราจะปิดฉาก
อย่างนี้รับแล้ว
เวกเตอร์เลยปิดฉากด้วยเวกเตอร์ เฮ้ยคุณออกจากเกม เอ เอฟ เค นะ ไม่ได้โชว์เลยนะครับเพราะว่าถือ เอ เค มา ห้ามถือเลย ตานั้นมันทำได้มันฟุก หัวลูกนัดเลย เฮ้ยหลัง จูเนอร์ยังขยับอ่ะ อ๋อรู้แล้ว เฮ้ย ล้มหมดเลย จิ๊บจิ๊บ Channel ไม่รอดหรือเปล่า โอ้โหจิ๊บจิ๊บ Channel ตาสุดท้ายนะครับเวกเตอร์สองอันสู้กับเวกเตอร์อันเดียวยังไงก็ไม่ทันนะครับ โอเคตานี้แหละปิดฉากเลยของจริงเมื่อกี้อ่อนให้เนาะ ไม่ใช่แพ้นะ เพิ่มเกาะหืมเงินเยอะมาก อ่ะไอวอมา ตอนนี้จิ๊บจิ๊บ Channel มีอะไรจะบอกไหมครับ มีอะไรจะบอกไหมครับจิ๊บจิ๊บ Channel
ตาย
ตายหรือไป ตอนนี้คิดว่าชนะหรือแพ้ครับ
ล้านเปอร์เซ็นต์
ชนะหรือแพ้
ไม่รู้ อืม ตรงนู้นน่ะ
เหลือหนึ่งคนละ จะปิดฉากได้ เดี๋ยวไปดูที่เกิดของคนนั้นก่อน เผื่อเขาไม่ได้เล่น จะได้สังหารเขาเคตรงนี้ไม่อยู่ไป หาสำรวจเจอแล้ว
เรียบร้อย
เรียบร้อย
จิ๊บจิ๊บ Channel สังหารเรียบร้อย
ปือเต้น เต้น เออ เออ เออกดไลค์กดแชร์ช่องนี้นะครับ นี่เป็น channel จะเล่นต่อไหมครับ
เต้นบ้าบออยู่ตรงนี้
เอาเอาเอาอย่า ยี่ที่ channel จะต่อไหมครับ หมดทั่วไป ทักตา
ไฟตาหนึ่งนะ
โอเค
ทำไมเป็นจูเนอร์สองห้าสอง
อะไร
เนี่ย
งงเหรอ
งง
ว่า
จูเนอร์ใส่ชุดบ้าบออะไรผู้หญิงรัดกางเกงในบ้าอะไรเนี่ย ดูนะ ดูเล่อะเฟส
โอเคนะครับ มาเริ่มกันต่อ ยิบยิบ channel เปิดไมค์เลยครับ
เปิดไม่ได้ ไม่มีที่เปิด
ตอนนี้เปิดอยู่ไม่ใช่เหรอครับ
มันไม่ดัง
แค่หลอก
สุดแล้วเนี่ย เฮ้ยสุดแล้ว
มา
เอาทำไมไม่ไปไหนอะ
กดล็อบบี้สิ
เลเวลสิบ
เฮ้ย ตอนนี้ยิบยิบ channel level สิบแล้วนะครับ เขามาบอกผม โอ้ ได้แมวนะครับ
เอ้าทำไมมันข้ามไปอะ
จิ๊บจิ๊บ channel มันมี
ตกลงอ่ะ
ไม่ ไปเล่นกับเขาทำไม
ใครอ่ะ ใครอ่ะ
ไม่เอา
ใครอ่ะตะเกีย
ใครก็ไม่รู้
นึกว่าถ้า
มันมีของรางวัลอันเนี้ย นี่ ถ้าจิ๊บจิ๊บ channel สังหารได้ครบห้าสิบคนก็จะได้บัตร
โอ้ยวันเดียวก็ได้แล้ว
บัตรนั้นสามารถทำให้ เออ สามารถเล่นเหมือนจะเป็นบัตรสร้างห้องเล่น Among Us Free Fire ไม่รู้นะ แต่น่าจะใช่ ยังไม่ได้ทดลองเล่น เล่น Among Us ไหม Free Fire อ่ะ
เพื่อนอาจจะทิ้งกันแต่คู่หูไม่มีวันทิ้งคุณไอ้ยะ
<laughs> มา เอาคู่หูมาสิ อืม
แมวครับและแมวอะระวังแพนด้ามากินแมวนะ ชื่อว่าพักผ่อน
ไม่ผ่านไปด้วยนะ เริ่มเกมแล้วครับ
ร้อนจังตรงนี้
จิ๊บจิ๊บ Channel ครับ คุณจะทำยังไง
แล้วอัดนาน
ถ้าเจอคนสิบคน
อัดนานขนาดนั้นมันผ่านแล้ววิดีโออ่ะ
ผ่านครับ
ผ่านได้ยังไง ลงผ่านได้ยังไง
อันนี้เครื่องไม่เต็มนะครับ จะเต็มแค่คลิปยาว
เนี่ยยาวแล้วเนี่ย
ๆยังไม่ยาว
ตูม
ตอนนี้เราเอา skin ปืนไฟออกแล้วนะครับ เพราะว่าจิ๊บจิ๊บ Channel ได้บอกว่าปืนไฟอะไรก็ไม่รู้ แล้วก็เลยจึงเอาออกเนาะ จริงๆไม่เชิงเอาออก หมดเวลาการใช้ละ บอกไปแล้วนะครับว่ามันเป็นเวลาเนาะ เราไม่เอาหรอกของอะ ของแบบ กากา ดีที่สุดก็น่าจะเพชรสิบคูณสิบนะครับ ที่ผมเคยเจอ แล้วเขาไปเอากล่องขนกิจกรรม เค โอ นั้นมาจากไหนเนี่ย เขาน่าจะเก็บไว้ ขอสละสิทธิ์ leader หน่อยครับ
ไม่ครับ ผมเป็นลีดครับ
แป๊บนึงครับ ยังไม่ได้เข้า รอแป๊บนึง โอเค
ไวไปใยไวไวไกว
พูดผิดครับ คุณต้องพูดใหม่
ว่าใบใย
ว่าใบใหญ่ไวไกว
ไวไว ไกว
มา แคมป์ไหม แคมป์ไหมครับ
อะไร แชมป์อะไร
แคมป์เอา airdrop ไหม ไม่ แคมป์บนโรงงานนะ เราจะต่อยคน เรามีแพนด้ามันจะช่วยให้เราเร็วขึ้นเพราะเราสลับ skill skill ของแพนด้ากับนกนะครับ จิ๊บจิ๊บ Channel ลง ลงบนตรง ตรงแถวแถวขอบขอบโรงงาน อย่าไปลงตรงพื้นนะ แถวแถวขอบโรงงานบอกแล้ว ขอบตรงแถวนี้ ที่จอมทัพลงนะ แถวขอบนั่นแหละ มันปลอดภัยที่สุด โอเคนะครับ จิ๊บจิ๊บ Channel วิ่งไปครับ
ตกเปล่า
ไม่ตกวิ่งไปต่อ
อย่าบังเลน
วันหลังถ้าจะลงที่นี่ให้ลงขอบๆนะ โอเค เราจะลงจากที่นี่ละ
อืม
เอ้า เผลอตกงั้นจิ๊บจิ๊บ Channel ลงทางไต่ ค่อยๆไต่เสา เสาเหลืองลงไปครับ
เหลืองเหลือง
กระโดด
เอ้ย ตกลงมาถึงข้างล่างเลย
โอ้โหไม่มี ไม่มีความสามารถครับ อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าคนไม่มีความสามารถในการกระโดด ตกลงมาชอบขาหัก
มัน
เดี๋ยวพาไปหาหมอนะครับ
มันบังคับยากครับผม
ง่ายจะตาย
มันไม่เหมือนครับ ไม่เหมือนมือถือครับ
ก็ลบของในมือถือแล้วก็ <laughs> มาสิ แล้วก็โหลด Free Fire มาสิ จะได้ง่าย ฝากกดไลค์ช่องจิ๊บจิ๊บ
ไม่เอา
Channel หน่อยนะครับ ตอนนี้ช่องจิ๊บจิ๊บ Channel ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่เลยนะครับ อยากให้มีคนกดไลค์เยอะกว่านี้นะครับ ขอไปดูนะครับ ใครก็ได้นะครับ <coughs> ขอนะครับ แล้วก็อย่าลืมช่องจอมทัพหน้าคุณนะครับ เฮ้ย เจอกับสาม คนเทพ เกิดมาเจอ จิ๊บจิ๊บ Channel ดูรถสิ รถจิ๊บจิ๊บเป็นยังไงดู
ไปขับรถไปหาแคมป์กัน อ้าวรถพังแล้วเหรอ
ใครจะไปรู้อ่ะ เฮ้ย รถจิ๊บจิ๊บ Channel มันเริ่มพังแล้วครับ เฮ้ย ทำไมมันควันออกเยอะ เฮ้ย เนี่ย ไฟลุกเลยอ่ะ ใครทำอ่ะ <laughs> แป๊บนึงนะครับ แป๊บนึง เฮ้ย ได้ยินเสียงปืน จิ๊บจิ๊บ Channel ได้ยินเสียงปืน เฮ้ย ย่านี่ เจ๋งดีเฮ้ย บั๊กเหรอ ไม่น่าใช่ อ๋อใช่
คนยี่สิบเอ็ดคน แคมป์ไหน
แคมป์ไหนไปหาเครื่องร่อนกันสิ เดี๋ยวค่อยแคมป์
หืม ใจดี
ตอนนี้ได้ยินเสียงใจดีออกมานะครับ ว้าย ตรงนี้อ่ะ ใจดีเข้ามาในโทรศัพท์แล้วนะครับ เปิดไมค์พูดเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นั่ง เข้าบ้านแม่มดหน่อย จิ๊บจิ๊บ Channel จิ๊บจิ๊บ Channel จะเข้าบ้านหลังนั้นใช่ไหม เดี๋ยวงั้นจอมทัพ จอมทัพเราคงจะเข้าบ้านแม่มดนะ บ้านเล็กอะแม่มด มันเหมือน แล้วคนก็เรียกว่าบ้านแม่มด ทำไมของน้อยอย่าง ของเยอะไหมที่นั่นอะ เป็นกองเป็นกำเลย เฮ้ยเจอคน เจอคนช่วยด้วยเจอคน
ไหนอะ
มานี่มานี่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเข้าบ้านแม่หมด คนมันเล็งอยู่
หุ่น
ไม่ใช่หุ่นมันเล็งอยู่นะ
หุ่น
มันเล็งคนอื่น
อ๋อ
เดี๋ยวยิงหัวเดี๋ยวยิงหัวปังเฮ้ยไม่โดน เออมันตายละ ไปไปเถอะ ฆ่าคนได้หนึ่งละ
หลอกประชาชนตลอดเลย
จิ๊บจิ๊บ Channel ไม่อยากได้ระเบิดแสงแบบใหม่เหรอครับไม่ใช่ระเบิดแสงสิเขาเรียกว่าระเบิดลูกระเบิดนะมันเป็น skin ที่เท่มากเลยเดี๋ยวโชว์ให้ดูเลย ดูนะดูนะดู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 นะทุกคนอันเนี้ย เท่มากเลย ลองได้นะ วิธีได้ก็คือห้าฆ่าคนให้ได้ห้าสิบคนแล้วเราก็จะได้แบบ อ่าใบสร้างห้องเกม Among Us ใน Free Fire ครับ ยังไม่ได้ลองนะแต่น่าจะเป็น Among Us จะเห็นได้นะชัดเลยนะครับว่า skill ผมไม่ได้เหมือนไอตัวเขียว skill เป็นตัวใหม่เลยนะครับตัวที่เราได้นะครับวันนั้นอะที่เก็บ airdrop สิบอันพังรถสิบคัน ใช้เวลานานเหมือนกันนะ ไปไปไป บุกหอบุกหอนะมันแทบไม่มีคนจะบุกทำไม
ไหนว่าจะแคมป์
เดี๋ยวค่อยแคมป์
นี่คนมาแล้ว
เจอกระเป๋าสามเจอกระเป๋าสาม
คนมาแล้ว
เจอกระเป๋าสาม กระเป๋าสามไม่เอาหรอเนี่ย เฮ้ย คนจริงเหรอ อ้าวจริงเลย ไม่มีเฮ้ยมีไอ้วอดีนะมีอ่ะ เฮ้ยมีสองคนนะ หนีไหมเหมือนมันจะโหดอ่ะ เราไม่แน่จริงไงเราคนกาก หนีสิ Channel อย่า ไม่อยากชุบนะมันรอนาน หนีสิ จิ๊บจิ๊บ Channel จะอะไรจะยิงมันทำไมหยุดยิง หัวแตกแล้ว สู้ได้ไหม จิ๊บจิ๊บ Channel ชนะแสดงว่า เราสามารถสู้ได้นะ จิ๊บจิ๊บ Channel เตรียมพร้อม เราจะบุกไปเลย
สองครับ สองศพครับ
ช่วยยิงไง
สองศพครับผม
ขอขอศพนี้
<laughs> ขอศพด้วยเป็นเป็นพี่กู้ภัยเหรอ
ไอ้ปืนนี้กับ ปืนยาวปืนนี้จะดีกว่านะ กระเป๋าสารอยู่ในบ้านนะไปไปเอาดิ บ้านหลังที่หลังด้านล่างนะที่มันอยู่ด้านล่างนะ
แนวกลับมาแล้วโหด
ไปเอาสิไปเอา
โหดมาแล้วโหดเหมือนเดิม
เราสอนจิ๊บจิ๊บ Channel นะครับจิ๊บจิ๊บ Channel จึงเก่งอะ เออเฮ้ยเฮ้ยเจออะไรเนี่ย
ไหน
อ๋อไม่มีอะไรไม่มีอะไร มันเป็นรอย
ไปหารถไป
ไปหาของ
หาของแคมป์ โอ้ยมี sniper นี่มันแม่นดีจัง
sniper เหรอ
เนี่ยยี่ห้ออะไรไม่รู้เนี่ย
ไม่ใช่ sniper ปืนนั้นมันยิบยิบยิงนั่งยิงไหมครับ ถ้านั่งยิงมันจะกระจายนะกระสุนปืนนั้นอะ เจอโอปบ ทีเก้าศูนย์อะ
ไปไหนแล้วเนี่ย มาเร็ว
ไปเองเลย ถ้าอยากตายอะ
อ้าว
<laughs> เราเลยจะตายอยู่อุ้ยหู sniper คาเต็มเลย ว้าว
มาเร็ว
เก็บของอยู่ของนี้ดีมาก
ข้างบนเนี่ย
ไปเลย จอมทัพยอมตาย
ทิ้งกันละหน้าดู
ตรงนี้มีปืนที่ ไม่ค่อยโหดเท่าไหร่นะ
ลาดตระเวนกัน
รอบรอบหอ ระวังตายนะ ระวัง
อวยพรตลอดเลย
ใช่เราอันนี้เราอวยพรให้เขานะครับ ว้าว เจอเจอปีกแดง เก็บไม่ได้อะอยู่ไหนเนี่ยต้องมุมไหนถึงจะเก็บได้ มุมไหน เออมุมนี้ โอเค โอเคประมาณนี้แล้วกันไปไปเถอะครับ วงเริ่มบีบมาแล้ว เอ้า แล้วตกอีก จะตายละ
อีกหนึ่งศพ
ฮะ
วิ่งมาทะเลอทะล่าไม่มีประกันก็ชนอย่างเดียวแล้วครับ
ขอโทษเขายังไหว้ไหว้ศพเขายัง
ขอโทษครับ
<laughs> เจอหน้ากากก็เอานะครับ ตอนนี้ต้องใช้แล้ว
ขอโทษครับ ครับ โอ้โห ตายอนาถ
แล้วเขาชนมั่วซั่วครับ คิดดูสิ เขาเป็นคนชั่วนะครับ <laughs> อย่าไปกดไลค์เขาไม่เอาไม่เอา
เก็บของแล้วได้ปีกแดงอีก เขาเก็บปีกแดงมาได้มาเฉย
มา พร้อมแคมไหม
ได้จากศพ ขโมยของศพมา
มาไปเถอะ ขอขับ ขอขับ
เดี๋ยวออกจากนี้ก่อนสิ
ขับ ขอขับ ขอขับจริงๆ มาไหว้เลยไหว้เลย เดี๋ยวเดี๋ยวไหว้ดู เออ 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 ไม่ใช่ละมันท่าซอมบี้ โอ้ย หน้ากากก็ไม่เอาดีจะตาย ขอขับนะ โอเค
สามศพแล้ว
อืม ยังไม่เจอคน เจอแล้วแต่ว่าลาดอะ บอกให้หลบก็หลบนะ อย่าไปสู้
พี่พี่โหดมากสามศพแล้ว
เราสอนเขาเนาะ ต้องรู้ไว้ก่อนว่าเราเป็นอาจารย์เนาะ <laughs> ทำบั๊กไม่เอา ไม่เอาทำบั๊กเดี๋ยวโดนแบน ที่นี่บั๊กเยอะด้วย ไม่เอา
มีอะไรนะ แคมป์ข้างบนเหรอ
แคมป์บนนั้นได้ที่ไหน ขึ้นยังไง
เฮ้ยมีคน
ไหน
นี่ไงหมวกส้มๆเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยยิงโคตรแรง เฮ้ยล้มละ ไม่มีไอวอลอะ
อุ้ย
นี่นะครับ ความเก่งของเขา เขาเก่งเกิน เขาอวดมากเลยนะครับ เอ้ย เห็นไหมเก่ง เห็นไหม
อุ้ยมันอยู่ข้างหลัง มันอยู่ข้างหลัง
จริงเหรอ
เอออยู่ในกลมๆนั่นน่ะยิงเรา
กลมๆที่ไหนโคโน่
เออนั่นแหละอยู่ที่ไอ้กลมๆยิงเราเราไปยิงตรงนี้เอออยู่ในมุ้งอ่ะ
มุ้งเหรออยู่ในมุ้ง มุ้งมันโกง
โอ้ยเราก็ไม่เห็น โอเคทำงานบ้านแล้ว
กันบ้านที่ไหน สำหรับคลิปนี้ก็ขอพอแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ ฝากกดไลค์ให้ถึงห้าร้อยไลค์จะมา stream ให้ดู
สุดยอดไปเลย
ใช่ไหมครับจิ๊บจิ๊บ Channel
ครับ
ดังกว่านี้หน่อยครับ พูดในไมค์ดังกว่านี้หน่อย
ครับ
ดังกว่านี้
ครับ
โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาแค่นี้แหละ
ครับ